สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการ S Life by Samitivej ค่ะนะรายการดีๆนะคะที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพมากขึ้น วันนี้คุณหมอคุณคุณคุณหมอ
คุณหมอ
รีบ
คุณหมอ
วันนี้วันนี้รีบมากคือเมื่อกี้โทรหาคุณพ่อแต่คุณแม่อยู่พอดีก็เลยว่าวันนี้คุณหมอพร้อมไหมครับคือจะบอกเลยว่าวันนี้อยากจะคุยประเด็นเรื่องสติมากกว่า ไม่ได้อยากคุยเรื่องสุขภาพเพราะวันนี้สติไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลูก
วันนี้คุณแม่ช่วยบอกชาวชาวชาวเน็ตหน่อยว่าเรารีบกันไหมครับวันนี้เรารีบไหม
รีบค่ะรีบค่ะบังเอิญคุณหมอที่จะมาออกเนี่ยค่ะคนไข้ปวดท้องคลอดอย่างกระทันหันค่ะคุณหมอก็ต้องเลยใช้เวลาเร่งรีบมากเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราต้องเข้ารายการเลยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นตำนานของรายการ S Life ของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะแพทย์หญิงณัฐยารัชตะวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดี
สวัสดีคุณหมอ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอสวัสดี
สวัสดีนะ
คุณหมอ
ค่ะ
คะ
คือตำนานของรายการไปแล้ว เพราะว่าทำให้รายการสามารถที่จะแบบว่าแบบ
อืม
ยอดวิวเยอะมาก
ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นะคะหวังว่า
พิธีกรดี
<laughs> ไม่
คุณแม่ก็ดีค่ะ
จริงๆรายการวันนี้ไม่รู้ว่าลูกกอล์ฟยังต้องอยู่ในนี้หรือเปล่า เพราะจริงๆเมื่อคุณแม่กับคุณหมอเจอกันสามารถคุยกันได้เลย
นิดนึงนิดนึงอยู่นิดนึงอยู่นิดนึงอย่าเพิ่งไปไหนให้อุ่นใจให้
นิดนึงค่ะอยู่นิดนึงค่ะอยู่นิดนึงค่ะอยู่นิดนึงค่ะ
ได้ชอบได้ข่าวว่าคุณหมอต้องไปรีบทำทำคลอดให้กับคนไข้แล้ว
อุ่นใจ ใช่ค่ะวันนี้มันวันดีอะค่ะคนไข้เจ็บท้องแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราดีกว่า
ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคนะคะ
งั้นคุณหมอมีเวลาให้เราสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะงั้นเรามาว่ากันก่อน
ได้ค่ะ
วันนี้เป็นประเด็นที่คุณระมนเลือกมานะคะต้องพูดชื่อคุณระมนไปเลยนะ จะได้ดูมีมี
อ่ะค่ะ มี reference
เนาะ มี reference นิดนึงคุณระมนทุกอย่างต้องมี
reference
reference นะคะเดี๋ยวนี้
ใช่ เราจะไม่พูดอะไรโดยที่ไม่มี evidence base
ใช่
จริง ถูกต้องเวลาเรา
อ่าทุกอย่างต้องมี reference
จริงอันนี้จริงมากจะแชร์ในออนไลน์อะไรก็ตามต้องเครดิตใครคะ
ใช่
reference คืออะไรคะดังนั้นอันนี้ดิฉันไม่ได้ยินใครเขาพูดมาคุณละมนดิฉันพูดไป
ใช่
คุณละมนค่ะ
ก่อนเลย คุณละมนบอกดิฉันว่าวันนี้
ได้
topic เป็นเรื่องราวของ one night stand เดี๋ยวก่อนจะ
คุณแม่รู้จักไหมต้องถามก่อน
นี่ก่อนจะถามคุณหมอถาม
เออ
อ่า
คุณแม่ก่อนเวลาได้ยินคำว่าแม่คะหนูจะมี one night ถ้าเจอลูกอย่าง
คุณแม่ตกไปแล้วค่ะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวขอว่า intro นิดนึงเพราะว่าจริงๆ one night stand เนี่ยรุ่นหมอไม่มีอ่ารุ่นหมอไม่มีหมอเนี่ยได้ยินคำนี้คำแรกเลยนะคุณลูกกอล์ฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูซีรีส์เกาหลีเราก็จะมีอารมณ์
ค่ะ
moment ดูซีรีส์เกาหลีเฮ้ยพระเอกกับนางเอกเขาไปเจอกัน
อืม
แล้วเจอกันเขาก็แบบต่างคนก็ต่างมี ปัญหาอยู่ในชีวิตพอเจอกันปุ๊บก็อ่ะปิ๊งปังกัน after กันปาร์ตี้เสร็จก็ไป
ค่ะ
one night stand
ค่ะ
แต่ทีนี้คำนี้หมอก็เลยแปลกอะแล้วท้ายที่สุดแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยพอมันมี one night stand เนี่ยมันไม่ได้จบแบบซีรีส์เกาหลี
อืม
อืม
อันนี้เพราะว่ากฎของ one night stand ข้อแรกเนี่ยอันนี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญมาเขาบอกว่า จริงๆก็คือเจอกันแล้วคืนหนึ่งแล้วจบไปแล้วห้ามทักกันนะวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
บางทีเราอาจจะไปเดินกันเจอกันในแถวสยามบอกเฮ้ยเขาเป็นไงบ้างเมื่อคืนวันไหนไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
กฎของ one night stand ของกลุ่มวัยรุ่นก็คือว่าเจอกันทุกคนมีความสุขจบแล้วจบกัน
อืม จบแล้วจบ
อืม
ไม่มีการติดต่อกันอีกไม่มีการขอไลน์เพราะว่าเขาต้องการ
เลย อืม
เหมือนกับ relax
ค่ะ
relax ความสุข คือต่างคนต่างอยากมีความมีอารมณ์ขึ้นมานะ มีความอยากจะปลดปล่อย
ก็คือ เสร็จ
นะใช่
ภารกิจสำเร็จก็แยกทางเราใช้เป็น
อ
ถูกต้อง
คำนี้
ืม
ใช่แยกทาง อันเนี้ยสำคัญมาก
อันนี้คือกฎเหล็กของ one night stand ซึ่งอย่างคุณแม่พอได้ยินคำนี้แม่ก็งงๆเนาะ
ใช่
งงค่ะลูก
เพราะว่าในยุคคุณแม่คุณหมอลูกก็ถามเผื่อ
ใช่
ในยุคคุณแม่คุณหมอมันไม่มีคำนี้ใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้สังคมตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเด็กผู้หญิงจะผู้ชายเขามีความเท่าเทียมกันนะยูนิเซ็ก
อืม
เธอทำอะไรได้ฉันก็ทำได้
ใช
ผู้ชายทำอะไรได้ผู้หญิงก็ทำได้
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการแล้วที่มานั่งพับเพียบ
อืม ค่ะ
มาขอแล้วกว่าก็มีกระเมียไม่มีค่ะ
ยุค
ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
สมัยไม่เหมือนกันดังนั้นคือผู้ปกครองเราอาจจะต้องอาจจะปรับตามลูก
ปรับ ใจนิด
ใช
กอล์ฟว่าดีกว่า
นึง
่
เพราะอย่างลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟจะเล่าเหตุการณ์นึงให้ฟังลูกกอล์ฟโตมาขนาดยุคลูกกอล์ฟที่ลูกกอล์ฟว่าก็ต่างจากคุณแม่คุณหมอแล้วนะตอนมปลายเรียนโรงเรียนสหนะคะที่หนึ่งโรงเรียนชื่อดังที่หาดใหญ่แล้วโดนมีเดินควงมือกับจับมือกับเพื่อนผู้หญิงอยู่คุณครูเห็น
อืม
คุณครูเดินมาดุเพื่อนผู้หญิงเลยบอกว่านี่ไปจับมือผู้ชายได้ยังไงขนาดแค่เราเดินจับมือกันคุณหมอแล้วหนูสะดุ้งสะดิ้งมากทำไมครูไม่ดูหนูสักนิดแล้วครูก็บอกว่าไปจับมือผู้ชายได้ยังไงเทศเพื่อนใหญ่หนูยืนหน้าชาหัวตอนนั้นเรียนรอดอหัวเกรียนอยู่ก็เลยคงดูเป็นผู้ชายมันก็เขาก็ด่าแบบดูดูดูเพื่อนแล้วเขาบอกว่านี่รู้ไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยโดนตัวเนี่ยผัวกู
อืม ใช่ใช่
โดนตัวน่ะผัวกู
อืมใช
เออไม่แต่ท้ายที่สุดมันมีประโยชน์ต้องยอมรับว่าการที่เราเข้าใจเด็กอ่ะมันก็ตอนเนี้ยสังคมเราเกิดปัญหาที่ว่าหย่าร้างกันเยอะขึ้น
่ ค่ะ
อืมอืม
ถูก
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีประสบการณ์ต้องใช้คำนี้เขาใช้ว่ามีประสบการณ์เนี่ยมันก็มาแชร์
อืม
ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นต้องแชร์ความรู้แชร์กลเม็ดเด็ดพรายเวลาแต่งงานเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ปรับกันไปมันก็เป็นไปส่วนหนึ่งหมอมองเรื่องเพศเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งสำหรับชีวิตคู่นะคุณ
ค่ะ
โอเค
ลูกกอล์ฟ
ถูกค่ะ
นี่ขีดเส้นใต้นะนี่ขีดเส้นใต้นะ
เออ เออ
ใช่
เรื่อง
มันเป็น
ค่ะ
เพศสำหรับคุณหมอเพราะว่าคุณหมอเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือเจอคนไข้มาเยอะมากแหละแล้วเรา
ประโยชน์ ใช่
อืม
เคยบอกไปแล้วด้วยว่าบางคนทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ใช
แทน่ที่เพศมันจะมาส่งเสริมให้ชีวิตคู่มันกระชุ่มกระชวยกลับเป็นแบบเอ้าเป็นทรมาน
ใช่ใช่
อืม
เข้าห้องนอนปุ๊บฉันเหมือนเข้าไปอยู่ในนรกอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแล้วต่างคนต่างพอไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยเพราะท้ายสุดคืออะไรก็คือไม่มีความสุขกันทั้งสองฝ่าย
ใช่
ผู้ชายเองก็ไม่ได้เก่งมาไม่ใช่เกิดปุ๊บฉันต้องเก่งเรื่องพวกนี้เรื่องพวกนี้เขาก็ต้องฝึกเขาก็ต้องฝนสมัยก่อนก็ไปขึ้นครูทีนี้ขึ้นครูมันก็มีค่าใช้จ่ายถูกปะ
ถูกต้อง อืม
หนูไม่เคยเข้าใจคำว่าขึ้นครูเลยคุณหมอหนูพูดตรงๆตอนมาปลายมีเพื่อนพยายามชวนไปหนูแบบอย่ามาขึ้นไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการขึ้นครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามาขึ้นไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการขึ้นครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นครูมันมีค่าใช้จ่ายคุณลูกกอล์ฟแต่ถ้า one night stand เนี่ยเราจะไม่พูดกันเรื่องถึงค่าใช้จ่าย
มันมีค่าใช้จ่ายคุณลูกกอล์ฟ อ่
อือหืออือหือ
ถูกปะมันเป็นความพอใจที่เวลาเราเจอกันเราก็
า
happy กันชั่วขณะคนไข้หมอถึงขนาดพูดบอกหมออย่าทำหน้าตกใจขนาดนั้นมันก็เรื่องปกติหรือเปล่าก็แค่
อืม อ่า
one night ไงใครพอใจก็ไปปา
อ่า
after party กันแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกๆ
ค่ะ
อืมอืม
ครั้งที่ไป
อ่า
อืมอืม
ปาร์ตี้ทีนี้เวลาเป็นทุกๆครั้งเวลาที่ไปปาร์ตี้ของ one night stand คืออะไร คืออย่าลืมนะคะ คุณมีโอกาสท้อง ถ้าคุณเป็นผู้หญิง
ถูก ถูก
ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณมีโอกาสติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เคยมีคนไข้บางคนที่แบบ
อืม
เฮ้ย พอ one night เสร็จ วันรุ่งขึ้นเครียด ฉันต้องไปคลินิกนิรนาม ฉันต้องไปกินยาฉันต้องไปกินสารพัด
อืมอืมอืม
ใช่อืม
ท้องได้
ความสนุกแค่ชั่วคืนเดียวมา
ถูกต้อง
ใช่
พร้อมกับความเสี่ยงเสมอ
ความ
ความเสี่ยงเสมอ แต่ถ้าเราป้องกันแล้วเราสามารถใช้เทรนด์หรือใช้บางอย่างเนี่ย
ถูก
มันก็อาจจะเป็นบวกบวกกับทั้งสองฝ่ายคือผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
อืม
สามารถที่จะ happy ทั้งคู่ได้
อืม
แต่ต้องป้องกัน
ถ้า ถ้าเป็นคุณหมอคุณหมอแบบเอ่อในฐานะที่แบบว่าก็ใช้คำว่าอยู่มาทุกยุคอยู่มาทุกยุคนี่ปกติจะเป็นคนในวงการบันเทิงไม่ไม่ไม่ได้แก่คุณ
ฟังแล้วดูแก่
ไม่ละค่ะ
หมอการ
ฟังแล้ว
คุณหมอไม่ได้แก่
ที่การที่คนในวงการบันเทิงสามารถพูดได้ว่าพี่อยู่มาทุกยุคอันนี้มันคืออำนาจ
โอเค
อ่ะ
คุณหมออยู่มาทุกยุคจริงๆวันเนี้ยเอ่อคุณหมอถ้าเกิดว่าแบบมีคนไข้บอกว่าหนูโอเคกับ one night stand มาก
อืม
คุณหมอก็ไม่ได้ไป
ไม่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 เคย blame ไม่เคยว่า ขอบอกว่าพวกนี้จริงๆแล้วถ้าผู้ชายคนไหนที่เอ่อแต่งงานอาจจะสมมติแต่งงานถึงขั้นพอใจแต่งงานละ ผู้หญิงกลุ่มเนี้ยผู้หญิงเนี้ยเขาจะเก่งเขาจะนำเขาจะมีความ
อืม อืม อืม
enjoy แล้วก็สามารถแชร์เรื่องเซ็กส์กันได้ในครอบครัว แล้วก็ทำให้ชีวิตคู่อาจจะยาวนานขึ้นก็ได้นะครูลูกกอล์ฟถูกป่ะ
อืม
อืมใช่
เพราะหลายคู่แบบถ้ามันไม่สุขจะอยู่กันทำไมอ่ะเออ
เขาเขาเขาพังไงลูกคือ
อืมอืม
ก็ใช่ไหม
พังไปไม่รอดอ่ะคุณ
เพราะ
แต่
หมอเนาะ
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่ออันนี้จะขอขีดเส้นใต้แรงๆว่ามันเป็นเรื่องของเวลาด้วยนะคะเพราะว่าอย่างตอน่นี้สมมุติว่าเราต้องยอมรับว่าสื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้เด็กมากๆเลยบางทีเข้ามาดู
ใช
ต่อให้รายการจะบอกว่ารายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชม
อ่ะถูก
ยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไป
เออ
คนนั่งดูอายุ สิบสาม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม
แล้วกูเตือนแล้วมึงก็ไม่ไป พ่อแม่เตือนแล้วมึงก็ไม่ไป ดังนั้นคือ
เด็กมันอยากลองอยาก
ใช่ใช่
ตอนนี้
ฟังไง
อย่างอย่างถ้าสมมติว่าคุณยังอยู่ในวัยเรียน อันนี้พี่บอกเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้น
อ่ะ
คุณต้องป้องกันเท่านั้นแต่อย่าให้อันนี้ขอแนะนำนะคุณหมอขออนุญาตนะ
ถูกค่ะ
แต่อย่าให้มันเป็นสิ่งที่คุณเสพติด
ถูกค่ะ
อืม
เพราะตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรเอาพลังชีวิตไปทุ่มเพราะว่าตอนนี้เรายังต้องเหมือนแบบ
ใช่
เดินต่อ
มันยังมีอีกู
ถ กถูก
ชีวิตมันยังมีอีกหลายประตูยังมีหลายโอกาส
มันแค่มัน มันคือแค่ปัจจัยหนึ่งที่เราต้องเจอเป็น
อ่า
factor หนึ่งที่เราต้องผ่านนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเซ็กส์เนี่ยมันก็เป็นแค่ความสุขจริงๆเราหาความสุขจากเรื่องอื่นก็ได้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ออกกำลังกายก็ได้โอ้โหทำท่าให้ smart จะซิกผง six pack อะไรก็ว่ากันกิจกรรมกีฬาดนตรีมันได้หมดนะคุณลูกกอล์ฟ
เอา energy อ่ะไปทุ่มกับเรื่องอื่นๆนะนะสมมติว่าเป็นวัยเรียนนะแต่ถ้ามันต้องเกิดขึ้นจริงๆอ่ะป้องกัน
อืม ถูกต้อง ใช่ ก็ ค่ะ
แต่อย่าให้ถึงขนาดเสพติดไม่ใช่ว่าแบบไปฟังมาหมอบอกว่าพี่ลูกกอล์ฟบอกว่ามันโอเคกูออกทุกคืนสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยวันไหนวันไหนมัน
อืม
ถูก
ไม่ใช่ลูก
มันมีตอนนี้มันมีคนที่เอาเปรียบเอาเปรียบจากความเปลี่ยนไปของโลกเนี่ยก็คือสร้างแอปขึ้นมาบางคนแอบหาคู่แล้วก็จะมีต้องพวกไอ้พวกหัวงูคนแก่ๆเนี่ยนะก็จะมาหลอกเด็กหาทางฟันเด็กหาทางได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะนึกออกปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ใช่
มีจริงๆมีตังค์จ่ายแต่อยากได้เด็ก ก็ใช้วิธี
อืม
อืม
ไปจับคู่แอบหาคู่แอบหาคู่นี่อันตรายที่สุด
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาคือใครถูกไหมคะ
ใช่
โรคติดต่อมาแน่เริมเนี่ยเวลาผู้หญิงที่เป็นเริมเนี่ยน่าน่าสงสารนะครูลูกกอล์ฟเป็นครั้งแรกมาเนี่ยเป็นตุ่มน้ำใสๆโอ้โหแล้วก็
เป็นเริมที่อวัยวะเพศนะคะคุณหมอใช่
เจ็บแสบโอ้โหใช่ แล้วเวลาเป็นเริมนะคะมันเป็นเนี่ยครั้งหนึ่งที่ติดแล้วเนี่ยต้องรู้ไว้เลยมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอเมื่อไหร่ที่สุขภาพเราไม่ดีเดี๋ยวมันก็มาละ
ใช่ ความเครียดอะไรมาหมดอะค่ะเพราะว่ามันเหมือนเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
ใช่ นะ ถูกค่ะแล้วก็ส่งผลทั้งเวลาเราแต่งงานเวลาเรามีลูกก็มีผลอันที่สองก็คือพวกนอกจากเริมมันก็มีโรคติดต่อหลายๆอย่างเช่นหนองในเทียม
ค่ะ
อือหือ
นะคะแล้วก็ซิฟิลิสพวกนี้ก็มาได้ทีนี้ถามว่าบางคนอ้าวพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บฉันอยากจะ เฮ้ยถ้าหญิงกับชายมันดูน่ากลัวฉันไปหญิงกับหญิงจะมีโอกาสเกิดโรคไหม
อืม อืมค่ะ
เริมเนี่ยมันมาจากการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงชายชายหญิงชายก็สามารถเป็นเริมได้หมด
โอเคอันนี้ต้องขีดเส้นใต้วันนี้ขีดเส้นใต้บ่อยมากเพราะประเด็นดีทีมงานจะได้ทำงานง่ายนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะตอนนี้เรากำลัง move มาสู่ประเด็นที่ว่าอ่ะไม่ไม่อยากไปมีอะไรกับผู้ชายเพราะเดี๋ยวกลัวนู่นนี่ก็มาเป็นแบบหญิงหญิง
ใช่
คุณหมอก็บอกว่าก็มีโอกาสที่จะ
ใช่เพราะว่าหญิงหญิงเนี่ยการเป็นหญิงหญิงเนี่ยจริงๆถามว่ามันเกิดได้เนี่ยเพราะว่าผู้หญิงเรารู้สึกมีความสุขที่จะ
ติดได้เหมือนกัน
ค่ะ
คุยกับผู้หญิงด้วยกัน
ถูก
เราสามารถบอกผู้หญิงได้ว่าเฮ้ยฉันชอบแบบไหนเธอชอบแบบไหน
อืม
ก็มาแชร์กันแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสแค่มือนิ้วหรือว่าอย่างอื่นแต่มันก็จะใช้อุปกรณ์
ค่ะ
ทีนี้การใช้อุปกรณ์เนี่ยโดยเฉพาะเรื่อง sex toy เนี่ย หมอว่ามันซื้อง่ายขายคล่องมากเลยซื้อง่ายขายคล่องเคอรี่ยังส่งเลย
ซึ่งถูกต้องค่ะคุณหมอเนาะ ใช
ซื้อง่ายขาย
่ค่ะ
คุณหมอ
คล่อง
นี่
อ่านข่าวมา
มาก
นี่
เออ
คุณหมอทำข่าว
<laughs> นี่คือประเด็นประเด็นที่แบบว่าเนาะมันทำให้รู้สึกว่า
อืม
โลกปัจจุบันนี้น่ากลัวมากขึ้น
อืมดูให้ joy ดูให้ enjoy มันก็
ค่ะ
enjoy นะคะหมอว่าเพราะว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปทุกยุคทุกสมัยแหละทำยังไงเราจะ
ค่ะ
educate เพราะว่าต้องยอมรับว่าเราการเปิดประตูกว้างโดยไม่ไม่บอกถึงข้อเสียบอกแต่ข้อดีเนี่ยมันก็เด็กมันก็อยากลองอ่ะใครๆก็อยากลองลองแล้วมันสนุกนะต้องพูดจริงว่าลองเรื่องเซ็กส์มันลองแล้วมันสนุกจริงไหมคุณ
ค่ะ
อือหืออือหืออือหืองั้นหมายความว่า
จริงไหมคะคุณน้ำมนต์จริงค่ะ
สนุกจริงว่าคือถ้ามันถึงหรือมันสนุกเนี่ยมันก็สนุกทั้งคู่แต่ว่า
อืมอืมอืม
point ก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยไม่ติดอย่างที่ครูลูกกอล์ฟว่าแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าใช้ความสุขความสนุกเนี่ยเพื่อไปเป็นพลัง ในการที่เราจะไปทำเรื่องอื่นต่อชีวิตเรามันมีหลายเรื่องนะคะนักเรียนนักศึกษาก็ยังต้องเรียนทำมาหาความรู้ไปประกอบอาชีพนะพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงคุณทั้งชีวิตอะไรประมาณนี้
อืมอันที่ลูกกอล์ฟแนะนำได้คือถ้าเป็นตัวเด็กเองหากิจกรรมทำหากิจกรรมทำหมายความว่าแบบเราเอาพลังงานสมมติเรามี
ใช่
energy เยอะอะไปแบ่งทำอย่างอื่นสมมติอันเนี้ยหนูหนูแบบโดดเชือกหนูกระโดดเชือกหนูแบบว่าเอ่อสอนหนูแบบเอ่อไปหาเวลาอ่านหนังสือชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหรือบางทีเราไปเดินเล่นอีกพอเราแบ่งพลังเราอันนี้ไม่รู้ว่าคุณหมอเห็นด้วยไหมฮะพอเราแบ่ง
เนี่ย
energy เราไปทำหลายๆอย่างอะ เราไม่ได้มาหมกมุ่นอยู่แค่
ใช่
อีตรงเนี้ย เรื่องเดียวแล้วบางทีบางวันนะที่เราทำหลายๆอย่างเราเหนื่อยฉันไม่ได้อยากให้ใครมาโดนตัวฉันแล้วเว้ย
ใช่
ฉันไม่อยากแตะตัวฉันเองด้วยซ้ำฉันไม่อยากจะอะไรวันนี้กูแบบกูขอ
ถูก
จริงๆจริงๆความสุขแล้วมันไม่ใช่เรื่องเซ็กอย่างเดียวนะคะคุณหมอ
กูขอ
อืม
คือถ้าเหมือนที่บอกอ่ะมัน คือถ้าเรามีกิจกรรมทำเยอะๆอ่ะเซ็กบางครั้งอ่ะมันแค่องค์ประกอบแต่
ใช่
แต่
ถ้าหมกมุ่นกับเรื่องเซ็กตลอดมันก็จะอยู่ทั้งวันนะคะ
ใช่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 
ใช่ใช่ออกกำลังกายเนี่ยค่ะดีมากหมอเพิ่งไปปีนเขาหมอชอบนะบางทีวันหนึ่งนะถ้าเราแบ่งกิจกรรมไปทำออกกำลังกายบ้างโดยเฉพาะวัยเรานะคะไม่อยากมีโรคไม่อยากมีอะไรไม่อยากเป็นภาระใครก็ต้องออกกำลังกายเดินมั่งวิ่งมั่งทำโน่นทำนี่เด็กสมัยนี้โชคดีที่สุดเลยคุณลูกกอล์ฟหมอเห็นกิจกรรมเขาแล้วเนี่ยโหน่า
ค่ะ
เยอะ
อิจฉา
เยอะเยอะเยอะ
น่าอิจฉามากทำได้หมดเลยว่ายน้ำตีปีนเขาเล่นตีกอล์ฟเทนนิสโอ้โหแล้วยังมีฟิตเนส
เทนนิสไปตีกอล์ฟ ค่ะ
มันน่าอิจฉาจริงทีนี้ถ้าทำถ้าเราสามารถแบ่งพลังงานเนี่ยที่ครูลูกกอล์ฟว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยมันจะมีอะไรให้เรา
มีหลายอย่างมีหลายอย่างมีหลายอย่าง ค่ะ
ลิ้มลองหรือว่า สนุกกับมันอ่ะต้องใช้คำว่าสนุกกับมันมันไม่ใช่แค่เฉพาะเกมคอมพิวเตอร์หรือว่าโปรแกรมนั่งกันอยู่หน้าจอทั้งวันเนี่ยน่าเบื่อออก
โอเคคุณหมองั้นลูกก็ขอขอแบบถามเพิ่มนิดนึงค่ะเรื่องของแบบการแบบการ สำเร็จความใคร่
อืมฮึ
คราวนี้ไม่ได้แค่แบบใช้มือและแต่ไปมีเรื่องของการมี sex toy เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช
ปัญหาที่ทางคุณละมนเนี่ยโยนคุณละมนมาตลอดเลยนะคะก็คือคนบางคนไม่รู้
่
ต้องขึ้นหน้าคุณละมุนมาด้วยนะ
ด้วยซ้ำ ใช่ไม่รู้ ว่าต้องทำความสะอาดยังไง
Sex toy เนี่ยมันจะมีสองหลายแบบนะต้องเรียนตรงๆก็คืออันที่หนึ่งพยายามอาจจะเลียนแบบของผู้ชายก็จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆของผู้ชายก็จะยาวๆแต่บางอันก็อาจจะเป็นอันเล็กๆเพียงแค่ลักษณะ
อืม
vibrator ที่เขาเรียกกันก็คืออุปกรณ์ให้สั่นก็คือเราสามารถรู้ว่าจุดไหนอย่างผู้หญิงชอบ ตรงไหนก็ใช้ตรง vibrator ในกระตุ้นตรงนั้น ทีนี้อุปกรณ์พวกนี้มันก็จะมาจากวัสดุแตกต่างกันอาจจะเป็นยางเป็นซิลิโคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามว่าใช้แล้วเนี่ยก็ต้องล้าง ล้างไม่ต้องล้างยากไม่ต้องอะไรง่ายๆก็น้ำสบู่เนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันก็ภายในช่องคลอดผู้หญิงหรือภายในจุดสัมผัสของผู้หญิงเนี่ยมันก็คือผิวหนังเราธรรมดาเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สบู่ธรรมดาไม่ต้องไปซื้อสบู่อะไรที่เฉพาะที่นะคะสบู่ทั่วไปก็คือล้างเสร็จล้างทำความสะอาดเสร็จก็อาจจะตากแดดให้แห้งหรือว่าใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยล้างสักนิดนึงก็จบแล้วค่ะ
อือฮึอือฮึ คือไม่ต้องไปต้มเขาไม่ต้อง
ไม่ต้องต้มอุปกรณ์ทางพวกนี้เวลาอย่างมากก็เข้าไปในช่องคลอดซึ่งช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่สะอาด sterile ปราศจากเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะคะช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีเชื้อของมันอยู่แล้วจะมีทั้งเชื้อดีเชื้อไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่จะใส่เข้าไปก็ไม่ต้องแบบ
ใช่
perfect แบบ sterile ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่อย่างเดียวอย่าแบ่งกันใช้
อ
อ่า
อื
ืม
คือบางคนเนี่ยเอาง่ายๆฉันชอบอ่ะอันนี้เหออันนี้มันสั่น
ม อื มอืม
เธอลองดูซิอะไร
ฉันชอบเธอลองดูสิเอ้ยมันไม่มันก็เหมือนชั้นในอะค่ะคุณคุณทั้งหลายคะ
เนี่ย ค่ะ
เออ
ใครใครแบ่งชั้นในกันใช้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
แปรงสีฟันอย่างเงี้ย
ไม่มีแปรงสีฟันนะคะ
แปรงสีฟันใครใช้ไหม
แปรงสีฟัน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี แต่ถ้าอยากจะแชร์โอเคก็ไปล้างก่อนนะคะล้างนิดนึงทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ส่งให้เพื่อนเพื่อนไม่ไว้ใจก็ลวกสักหน่อยโอเคแค่นั้นหมอว่าโอเคนะลวกๆแต่ไม่ถึงขนาดต้องตึ้งนึ่งเหมือนเครื่องนึ่งขวดนมคงไม่ต้องขนาดนั้นเออ
ค่ะ
ช็อกเหมือนกันนะถ้าเปิดมาที่บ้านแล้วเธอเนี่ยอะไรอะ
นึ่งขวดนมไว้ค่ะ
นึ่งอยู่นึ่งอยู่แล้วใช้ที่แบบนึ่งซาลาเปามานึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ช็อกเหมือนกัน
นึ่งขวดนม คือ ส่วนหนึ่งคือไม่ใช่แหละที่ไม่อยากให้นึ่งคือเพราะว่าคุณลูกกอล์ฟมันเสื่อมเพราะว่าวัสดุมันจะเสื่อมเดี๋ยวจะใช้ได้ไม่บ่อยแล้วต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็เปลืองอะไร
ใช่ความร้อนนะคะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
คุณหมอพูดเหมือนหนูมีอะไรสิ่งเหล่านั้นบ้า
ไม่แน่นะเดี๋ยวเรามาแบ่งกันก็ได้นะ
อ้าว
แต่ณณจุดนี้คงไม่ใช้แล้วเพราะว่ารุ่นนี้แล้วห้า
คงไม่ใช่แล้วค่ะคุณหมอ
ค่ะค่ะเออโอเคนะคะ
สิบแล้วนะคะ โอเค
หนูถามประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นที่หนูไม่รู้อีกแล้วค่ะประเด็นก็คือว่าคือการสร้างความสุขหรือการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองของผู้หญิงอันนี้หนูถามแบบวิชาการเลยนะคะเพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เหนียมอายคือพอเราพูดถึงเรื่องของการแบบช่วยตัวเองบางทีแบบมันไม่มีใครกล้าพูดแล้วอ่ะมัน
อือฮึ อือฮึ
อืม
ต้องเป็นคุณหมอเท่านั้นเพราะว่าสมมติว่าวันนี้เอ่อ คนไม่ได้อยากออกไปเสี่ยงไม่ได้อยากออกไป one night stand
อือฮึ
ไม่ได้อยากออกไปแม้กระทั่งมีคู่นอนใดๆเลยแต่อย่างน้อยคือก็รู้สึกว่าอยากที่จะหา
อืม
pleasure ตรงนี้ได้แต่มันไม่รู้จะเริ่มยังไง
จริงๆต้องเข้าใจไซเคิลของผู้หญิงก่อนผู้หญิงเนี่ยจะมีมีโอกาสเกิดอารมณ์ทางเพศได้นะเราต้องบอกการการเกิดอารมณ์ทางเพศของผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ชายคนเดียวนะทางผู้หญิงก็มีได้
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคนไม่ค่อย
มีได้มีได้
อืม
รู้รู้ป่ะคุณหมอคนจะ
ใช่
โอ้
ชอบคิดว่าผู้ชายเท่านั้นเพราะผู้ชายเนี่ยทางกายภาพมันชัด
มันชัดคือหมายว่าก็มีการแข็งตัวมีอะไรก็ว่ากันไปแต่ของผู้หญิงเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศเพิ่มสูงขึ้นในช่วงใกล้ๆมีประจำเดือน
อืมอืม อืม
อธิบายได้ด้วยตามหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยค่ะก็คือเวลาที่เส้นเลือดมันขยายตัวหรือมีการคั่งของเส้นเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะที่เราอยากหรือว่ามีอารมณ์ทางเพศทีนี้สมัยก่อนก็อาจจะต้องใช้วิธีเหนียมๆอ่ะกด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 เอาไว้บอกอย่านะอันนี้ทำไม่ได้ฉันเป็นสตรีห้ามเลยนะจะไปบอกใครว่าฉันอยากเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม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 
มันก็อะไรนะจริงๆเรื่องพวกนี้อย่างที่บอกเด็กๆอ่ะเขามีอยู่แล้วทีนี้เด็กอ่ะเวลาเขาเล่นกับตัวเองสมัยก่อนก็จะเล่นตัวเองเล่นอวัยวะก็ว่ากันไปพ่อแม่ก็จะไปตีมืออย่าทำนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดพอเราโตขึ้นมาเราก็จะเรียนรู้ว่าเออเรามีความสุขเรามีความอยากอยู่กับเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นไซเคิลปกติแล้ว
อืม อืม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  อืมค่ะ อืม
อืม
พอเวลาเรามีประจำเดือนมันก็จะหายไป ทีนี้ถ้าเป็นคนที่เคยเคยมีความสุขกับการทำหรือว่าเคยมีความสุขกับอารมณ์ทางเพศก็สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่เคยก็ลองดูก็ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไรนะคะก็คือการกระตุ้นแล้วกระตุ้นตัวเองหาจุดที่ตัวเองที่ทำให้มีความสุขจะใช้มือใช้อุปกรณ์อะไรก็ว่าไปเพราะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
อันที่สองเราไม่เสี่ยงกับโรคโรคติดต่ออะไรก็ตามไม่สามารถจะมาถึงเราได้อันที่สามฉันไม่ท้องเพราะว่าการช่วยตัวเองก็คือแค่บำบัดบำบัดความรู้สึกตัวเองช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม ให้ผ่อนคลาย
ขอยก
มองว่ามันไม่ได้เรื่องน่าเกลียดนะ
ขอยกมือแชร์อันนี้มาอันอันอันนึงเลยค่ะอันนี้อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อมันมีซีรีส์ฝรั่งที่ดังมากอันนึงทาง Netflix พอดีลูกก็ไปทำงานร่วมกันกับเขาชื่อว่า
อ๋อ education หมอยัง
Sex Education Sex Sex Education เนี่ยเหมือนเขาทำออกมาเพื่อที่จะแบบว่าให้ความรู้กับเด็กๆแม้กระทั่งเด็กฝรั่งเองที่เราว่าเขา
ใช่ ใช่
แบบที่เราว่ากันว่าเขามีความรู้เรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรมากมาย เขาก็มีความรู้ผิดๆเยอะมากซีรีส์เรื่องนี้มันเลยถูกผลิตออกมาคุณแม่คุณหมอคราวนี้มันมีตัวละครตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะผู้ซึ่ง
อืม
เขาเนี่ยรู้สึกว่าการทำให้แฟนมารักเขาอะ
อืม
คือการแลกด้วยเซ็กส์
อืม
มันมีอย่างนี้คือผู้หญิงเนี่ยเราต้องยอมรับว่าไอ้นี่เก่งมากเก่งน้อยแล้วก็รู้น้อยก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบอยากมีแฟนเห็นเพื่อนมีฉันก็อยากมีฉันก็มีความรู้สึกว่า
อ่า
อืม
ฉันชอบเธอแต่ฉันก็ยังไม่ได้คิดไปไกลถึงเซ็กส์แต่พอไกลที่สุดพอมีเริ่มมีแฟนไอ้ผู้ชายคนนี้มันอาจจะแบบอยาก
ทำอ่า
มันก็บอกว่าถ้าเธอไม่ยอมกับของฉันไม่ยอมเป็นของฉันฉันก็จะไม่รักเธอผู้หญิงก็มีความรู้สึกว่าอ้าวการปฏิเสธเนี่ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ผิดไม่ใช่นะ
อืม
เราต้อง Sex Education ของในซีรีส์เนี่ยเขาพยายามสอนให้คนรู้สึกว่า เป็นไปได้ไหมที่จะมีอีกแนวทางหนึ่งของการมีชีวิตคู่ก็คือว่าหัดรู้จักปฏิเสธก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะโดนฟันแล้วทิ้ง
ใช่ อืม
เออ
อืม
หลอกกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
อืม
อืม
คุณเจอกันแป๊บเดียวแล้วคุณเอาปัจจัยข้อนี้มาเป็นตัวให้ ให้คิดว่าฉันจะใช่ฉันจะรักเธอถ้าเธอยอมมีอะไรกับฉัน
อืม
อืม
อันนี้ต้องระวัง คุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยต้องพยายามคิดตรงนี้หน่อยว่า ถ้าลองแล้วเขาใช่เป็นคนที่เราจะอยู่ไปด้วยหรือว่าอะไรก็ตามก็โอเคแต่ถ้าเป็นคนที่มาเพื่อมาหลอกฟันเราอะเราก็มีแต่เสียถูกปะเออ
อืม
อืม
ขอดีมากเลยค่ะคุณหมอนั้นจะขอขยี้ตัวละครเมื่อกี้นิดนึงเพราะว่ามันทำให้ได้ลูกลูกกอล์ฟได้เจอบทเรียนที่ใหญ่มากตัวละครผู้หญิงคนนี้เอาเซ็กส์เนี่ยแลกกับให้แฟนอยู่ด้วยและที่สำคัญคือเขาไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านเพศสัมพันธ์เขาจึงเรียนรู้ผ่านการดูหนังโป๊พอดูหนังโป๊ปุ๊บเขาคิดว่าผู้หญิงต้องทำแบบนี้
อ่า อ
อ
เข้าใจืไหมืคุณหมอคือ
ม
ม
เหมือนคิดว่าเวลามีอะไรแล้วต้องส่งเสียงแบบนี้ต้อง
อ่า
อืม
ทำท่าแบบนี้ต้องนู่นนี่และสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เขาเป็นผู้หญิงที่เขาไม่เคยแบบ รู้ความต้องการของตัวเองเลยจนกระทั่งมันมีตัวละครหนึ่งมาถามเขาว่าเฮ้ยเธอเคยสัมผัสตัวเองด้วยซ้ำไหม
อืม
เธอเคยรู้จักตัวเองไหม
อืม
อืม
แล้วเขาไปเจอแฟนคนหนึ่งคุณหมอแฟนคนนั้นถามว่า เฮ้ยทำไมเธอทำกิริยาแบบนี้ในเวลามีเพศสัมพันธ์น่ะ
อืม
เขาบอกว่าก็คิดว่าผู้ชายชอบแบบนี้เพราะดูมาจาก
ซีรีส์
หนังโป๊
ใช่
อืม
ก็คิดว่าชอบแบบนี้ผู้ชายก็เลยบอกว่าไม่เธอไปเคลียร์ตัวเองก่อนเธอต้องการอะไร
อืม
แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาอ่ะมาสัมผัสตัวเองโดยการ
เก็ตได้เก็ตได้
โดยการขอโทษนะช่วยตัวเองครั้งแรกที่ผู้หญิงคนนี้ผู้ซึ่งมีอะไรกับคนอื่นมาตลอดแต่เป็นครั้งแรกที่นางมาสำรวจร่างกายตัวเองทำให้รู้ว่าอ๋อจุดนี้โอเคว่ะจุดนี้โดนได้โดนตรงนี้แล้วมีความสุขโดนตรงนี้แล้วมันเจ็บหรืออะไรแบบเนี้ยดังนั้นคือ
อืมอืม
เออ
ลูกก็ว่ามันมีเด็กหลายคนนะคุณหมอที่
อืม
พอ
กำลังใช้หนังโป๊เหมือนเป็น วิชาเพศศึกษาซึ่งในความเป็นจริงคือ
มัน
มันไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ใช
ไง
ใช่คือกำลังจะบอกว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันเป็นการที่เหมือนกับว่านอกจากรู้จักตัวเองแล้วส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นการ
่
เออเขาเรียกว่าให้ให้ให้เกียรติตัวเองเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าให้เกียรติตัวเองว่าเราต้องรู้จักว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือการมี
อืม
อะไรกันเนี่ยมันต้องสุขทั้งสองฝ่าย
ใช่
ทีนี้ถ้าคุณยังไม่รู้จักตัวเองเลยว่าตรงไหนทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วคุณจะไปให้คนอื่น จึงเป็นผู้ชายจะเป็นใครก็ตามเนี่ยมาทำมาทำให้คุณได้ยังไงเขาจะรู้
มาทำให้เราใช่
จริง
ได้ยังไงว่า เราทำตรงไหนเราจะมีความสุขถูกป่ะคุณต้องรู้จักตัวเองก่อน
ถูกต้อง
แล้วถ้าคุณรู้จักตัวเองนะ ถ้าเขาจะมาทำผิดคุณจะมือคุณจะปัดแล้ว
อ่า
ไม่ใช่แบบนี้
ถูก ถูก
อย่ามาทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อะไรคือการที่เราปล่อยให้สื่อหรือหนังโป๊มีมีอิทธิพลกับเด็กเนี่ยมากจนเกินไปเพราะว่าเราไม่ได้สอนเด็กให้รู้จักว่าจริงๆแล้วเรื่องจริงคืออะไรเพราะว่าพ่อแม่อาจจะเหนียมอายไงไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะคุยพอเด็กไปอ่านไปศึกษาเองก็กลายเป็นว่าเขาก็เชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกหลายๆอย่างมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะ
ใช่ค่ะ
โอกาสเราจะมาถึงจุดนี้เราก็
เนาะคุณหมอเนาะเราก็ต้องเรียนถูกเรียนผิดนะคะ
เนาะเห็นไหม เรียนถูกเรียนผิดกันมาใช่
โอเค จริงๆเอ่อรายการเราตอนนี้ก็เนื้อหาก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าก่อนลากันไปเดี๋ยวเราก็ให้คุณแม่ฝากนิดนึงดีกว่า เพราะวันนี้คุณแม่ก็คือเป็นคนที่มีลูกสี่คน แล้วลูกก็โตกันหมดแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย พูดให้มันเกี่ยวกับประเด็นของ one night stand นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าคุณแม่ก็โตมาในยุคที่โอเค ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวแหละ แต่วันเนี้ยมันเป็นไปมันอาจจะเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยนไปแล้วคุณแม่อาจจะวันหนึ่งมีลูกสะใภ้นึกออกไหมหรือเอ่อเพื่อนคุณแม่ต้องไปมีลูกสะใภ้ที่เขาก็ผ่านประสบการณ์
ใช่ค่ะ ยุคมันเปลี่ยนไป อ่า
one night stand มาก่อน เขาไม่ได้เป็นแบบสาวบริสุทธิ์สามีคนเดียวมา คุณแม่มีอะไรจะแนะนำบอกกับคุณแม่ทั่วประเทศไหม
อืม ค่ะลูกแต่ละคนแต่ละนิสัยมันก็ไม่เหมือนกันจริงๆแล้วเออวันหนึ่งถ้าลูกถึงขั้นที่เขามีครอบครัวเขาจะผ่านคือเขาเจอผู้หญิงที่ผ่านอะไรอะไรมาเยอะแยะแล้วเนี่ยเออที่สุดแล้วถ้าวันหนึ่งลูกเราเลือกแล้วเขา happy กับสิ่งที่ผู้หญิงที่เขาเลือกมาเนี่ยเราก็ต้องตั้งสตินิดนึงอะค่ะเพราะเราไม่ได้อยู่เขาไปกับเขาไปตลอดชีวิตความสุขของลูกก็คือความสุขของพ่อแม่ทุกคนค่ะ
อื
อ
มแค่นี้
ื ม
เอาไปร้อยไลค์ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะ
จริง
ขอบคุณ
ร้อยไล
จริง
ค่ะคุณ
ค์ถ้าเกิด
จริง
หมอ
เป็นคุณ
จริง
ขอบคุณ
แม่ที่มีลูกสาวนะคะต้องยอมรับว่าถ้าเรามีลูกสาวแต่เผอิญไม่มีเนี่ยถ้าลูกปรับตัวหรืออยู่ในยุคเนี้ยแล้วมันเป็นไปแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่
ก็ต้องรับสภาพเนอะ
ใช่ค่ะ
จริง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 
ทำใจนะหมอหมอมองว่าเรื่องธรรมดามากเลยอ่ะอืม
จริงๆจริงๆคุณหมอค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเราเรา
ใช่ มาสอนลูกเราด้วยสอนลูกชายด้วย
ใช่ถูก
จริงจริงจริงนะคะอ่ะก็รายการของเราวันนี้นะคะหมดเวลาเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าดูรายการเราแล้วเนี่ยให้มันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการเอ่อให้คุณเปิดโอกาสคุยกันมากขึ้นในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์ เรื่องของสุขภาพ การมาตรวจร่างกาย จริงๆเราตั้งใจทำรายการเพื่อให้คุณเห็นว่าคุยกันเถอะ เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกครอบครัวเปิดอกคุยกัน
ใช่
บางครั้งไม่ต้องมาโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้ามีอะไรที่ไม่มั่นใจหรือสงสัยก็ปรึกษาแพทย์เป็นเรื่องๆไปนะคะ เราก็อย่างที่ว่าคือเขาก็ไม่อยากให้ใครป่วย เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ดูแลตัวเองไป ดูแลสุขภาพตัวเองไป ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าอะอยากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมก็ค่อยมาโรงพยาบาล
ได้
โอเคค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการ
นะคะ
S Life by Samitivej ของเรานะคะต้องขอบคุณนะคะแพทย์หญิงณัฐยารัชตะวันอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ต้องได้เจอคุณหมออีกแน่ๆ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าคุณหมอคุยสนุกมาก แต่ตอนนี้คุณหมอต้องรีบไปทำคลอดคนไข้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะรายการของเรานะคะฝากโปรโมทนิดนึงอีกครั้งนะกับ Samitivej Virtual Hospital นะคะโรงพยาบาลเสมือนจริงนะคะ คลิกเดียวเข้าถึงบริการได้ทุกที่ทุกเวลา ปรึกษาแพทย์ผ่านมือถือเจาะเลือดถึงบ้าน และที่สำคัญมีบริการจัดส่งยาด้วยนะคะ ติดตามรายการของเราได้นะที่ YouTube Channel ของทาง Samitivej Hospitals นะคะ แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดเป็นกระดิ่งไปด้วยเมื่อเป็นตอนใหม่ ๆ มานะคะ ก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ กับรายการ S Life by Samitivej รายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ